สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีล้างความจำเครื่อง ความจำเต็มแก้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์จ้างช่างทำ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ หรือโปรแกรมจัดการไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้จะมีการทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ของผมได้ลบไปแล้วนะครับ อันนี้มันเลยจะได้น้อย แต่ถ้าเครื่องของใครที่ยังไม่เคยลบเลย ก็จะมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ให้เลื่อนมาที่โทรศัพท์นะครับ หรือตำแหน่งที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วมาที่หัวข้อคำว่า Android นะครับ เราจะมาลบกันที่หัวข้อ Data นะครับ ตรงนี้คือที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ เวลาเราเข้าแอป Facebook เข้าแอป ไลน์ เข้า YouTube เข้าอะไรต่างๆ เขาก็จะเก็บข้อมูลไว้ในนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นขยะที่ทำให้หนักเครื่องเรานะครับ วิธีการลบแบบนี้ จะทำให้ข้อมูลเราไม่หายนะครับ เราไม่ต้องตั้งค่าใหม่ เราไม่ต้องมาเข้าแอปใหม่ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ขยะจะหายไปนะครับ กดกลับมาก่อนนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ กดค้างที่คำว่า Data แล้วกดคำว่าลบเลยนะครับ จากนั้นทำการลบไฟล์ ถ้าขึ้นว่าลบไฟล์ล้มเหลว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาจะทำการลบไฟล์ทั้งหมดออก คำว่าไฟล์ล้มเหลวหมายความว่าไฟล์ที่จำเป็นต่อเครื่อง เขาจะไม่ลบออกไป แต่ไฟล์ที่ไม่ได้จำเป็นต่อเครื่องจะลบออกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ จะเหลือไม่เยอะแล้ว ต้องกดกลับออกมา กดกลับออกมา กดกลับออกมา ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สามสิบสองจุดสี่ แล้ว เห็นไหมครับ ทำง่ายๆครับ ทำไม่ยากเลย แต่ถ้าทำแบบนี้ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเต็มอีกนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้า Facebook เข้า YouTube เข้าแอป ไลน์ เขาก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไว้ที่การตั้งค่าที่ลบไปเมื่อสักครู่นี้ เราก็คอยทำนะครับ สักเดือนละครั้งก็ได้ครับ แต่วิธีที่ดีสุดก็คือเราก็ต้องคอยดูแอปของเรา แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ หรือใช้ไม่มากไม่จำเป็น ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบออกไปนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับ ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่ง วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ